สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน ยินดีต้อนรับสู่วิชาภาษาไทย ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 กับครู Arjariya Chaiarun นะคะ วันนี้เราจะเรียนกันเรื่องมารยาทในการเขียน ถ้าพร้อมแล้วเริ่มกันเลยค่ะ จุดประสงค์การเรียนรู้ของชั่วโมงนี้นะคะ นักเรียนจะต้องบอกมารยาทในการเขียนได้ และที่สำคัญต้องมีมารยาทในการเขียนค่ะ และอุปกรณ์ที่ใช้ในชั่วโมงนี้นะคะ จะเป็นหนังสือภาษาไทยป.4 เล่มสีส้ม เตรียมหยิบขึ้นมาได้เลยค่ะ เรามาดูเรื่องการเขียนกันนะคะ การเขียนมีประโยชน์ดังนี้คือ การเขียนน่ะก็คือการสื่อสารชนิดหนึ่งของมนุษย์นะคะ โดยใช้มาตั้งแต่สมัยโบราณแล้ว นักเรียนจะเห็นว่ามนุษย์ถ้ำเขาก็จะมีการขีดเขียนที่ถ้ำเป็นภาษาของเขานะคะ ซึ่งการเขียนเนี่ยมนุษย์เราเนี่ยจะต้องใช้ความพยายามในการฝึกฝนกว่าที่จะเขียนมาเป็นตัวอักษร เขียนเป็นคำและเขียนเป็นประโยค เขียนเป็นภาษา สื่อความรู้ความคิดความรู้สึกที่ต้องการให้รู้เรื่องได้ ก็ต้องฝึกกันมานานนะคะ และการเขียนเนี่ยเป็นการแสดงความรู้ ความคิด ความรู้สึก ความต้องการเป็นลายลักษณ์อักษรเพื่อสื่อความหมายให้ผู้อื่นเข้าใจความต้องการของเราค่ะ และผู้มีมารยาทในการเขียนควรปฏิบัติตนดังนี้นะคะ ข้อแรกเลยนักเรียนควรจะเขียนด้วยตัวบรรจงให้อ่านเข้าใจง่าย คนอื่นถึงจะอ่านเข้าใจความหมายสิ่งที่นักเรียนเขียนมา ตัวอย่างเช่นบางคนเขียนการบ้านมาให้ครู ครูอ่านไม่ออกเลย ครูก็ไม่รู้จะให้คะแนนยังไงนะคะ ดังนั้นการเขียนให้คนอื่นอ่านรู้เรื่องเนี่ยก็เป็นสิ่งสำคัญจะต้องเขียนตัวบรรจงนะคะ ข้อต่อไปนักเรียนควรจะเขียนด้วยภาษาที่สุภาพ ไม่ใช้คำหยาบคายในการเขียนค่ะ และก็ควรที่จะเขียนสะกดคำให้ถูกต้อง และเขียนประโยคให้ถูกตามหลักภาษาไทยด้วยนะคะ ประธานกริยากรรมค่ะ ที่สำคัญนะคะ นักเรียนไม่ควรที่จะเขียนว่าร้ายผู้อื่นให้ได้รับความเสียหายเลย ตัวอย่างเช่นบน Facebook มีเยอะแยะนะคะ ที่เขียนด่าคนนู้นคนนี้คนนั้น สุดท้ายแล้วตัวเองก็โดนฟ้องร้องเรียกค่าเสียหายไปนะคะ บางคนเขียนแรงมากนะคะ จนผู้ที่ถูกว่าเนี่ย รับไม่ได้ทนไม่ได้บางคนไปฆ่าตัวตายก็มีดังนั้นการเขียนเนี่ยจึงสำคัญมากๆเลยนะคะ จะพูดอะไรจะเขียนอะไรจะต้องคิดให้เยอะๆเลย ต่อไปนะคะ หากนักเรียนเขียนผิด นักเรียนก็ควรจะใช้ยางลบนะคะ ลบให้สะอาด ถ้าหนูใช้ดินสอนะ แต่ถ้าหากหนูใช้ปากกา หนูก็ใช้น้ำยาลบคำผิด หรือที่นักเรียนเรียกว่าลิควิดนะคะ ลบให้สะอาดก่อนที่จะเขียนลงไปอีกครั้งหนึ่งนะคะ และไม่ควรที่จะขีดเขียนโต๊ะเก้าอี้ หรือขีดเขียนในพื้นที่สาธารณะ เช่นผนังห้องน้ำประตูห้องน้ำโต๊ะนักเรียนเก้าอี้นักเรียนเป็นต้นนะคะ บางห้องครูเห็นเขียนเต็มไปหมดเลยทั้งๆที่ไม่ใช่ของตัวเองนะ ต่อไปถ้าหากนักเรียนเขียนลงกระดาษนะคะ นักเรียนก็จะต้องรักษากระดาษนั้นน่ะให้มันสะอาดอยู่เสมอ ไม่ยับ ไม่ฉีกขาด ไม่ดำนะคะ ควรจะรักษาความสะอาดนะคะ มารยาทในการเขียนที่สำคัญอีกข้อหนึ่งคือ หากต้องเขียนงานที่เป็นทางการนะก็ควรจะใช้หมึกปากกาที่เป็นสีดำหรือสีน้ำเงิน เพราะเป็นสีที่เป็นทางการนะคะ ไม่ควรใช้หมึกปากกาสีฉูดฉาด อันนั้นเอานักเรียนเอาไว้จดบันทึกในสมุดบันทึกของตนเองนะคะ แล้วถ้าหากนักเรียนนำงานเขียนของคนอื่นมาใช้เนี่ย นักเรียนก็ควรจะอ้างอิงแหล่งที่มาให้ชัดเจนด้วยว่าเอามาจากหนังสือเล่มไหน เอามาจากเว็บไซต์ไหนค่ะ เพื่อ เป็นเกียรติแก่ผู้เขียนนะคะ และสุดท้ายนักเรียนจะต้องมีความรับผิดชอบในงานเขียนของตนเอง เขียนอะไรลงไปตัวเองต้องรับผิดชอบ เขียนว่าร้ายคนอื่นตัวเองก็ต้องรับผิดชอบนะคะ คิดให้ดีก่อนที่จะเขียนนั่นเองนะคะ แล้วก็มาถึงช่วงทำการบ้านกันเถอะ การบ้านของนักเรียนในวันนี้นะคะ คุณครูให้หนูทำในหนังสือภาษาไทยเล่มสีส้มหน้า 163 เรื่องมารยาทในการเขียนมีแค่หน้าเดียวเท่านั้นเองนะคะ ให้นักเรียนถ่ายภาพหรือส่งตามที่คุณครูประจำวิชานัดหมายได้เลยค่ะ ค่ะวันนี้ก็จบแล้วสำหรับห้องเรียนภาษาไทยในชั่วโมงนี้นะคะ พบกันใหม่ในครั้งหน้า สวัสดีค่ะ